ดูการแปลง Sonic คันนี้นะครับ Sonic คันนี้ก็มีถามมาว่า เอ๊ลิ้นจะใส่ของอะไร ลิ้นมันเป็นแบบไหน นี่นะครับ ลิ้น ซี บี อาร์ นะครับ ลิ้น ซี บี อาร์ Map เอส สี่ หน้าตาจะจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ลิ้น ซี บี อาร์ Map เอส สี่ เห็นไหม นะ Map เอส สี่ ตัวนี้คือ Map นะฮะ ตัวนี้เรียกว่า Map นะครับ เซ็นเซอร์ลิ้นเร่งนี่แหละเรียกว่า Map นี่นะครับ Sonic ติดตั้งง่ายซื้อแค่นี้ไม่ต้องซื้อคอ เพราะคอมันใส่ด้วยกันได้ แล้วก็ใส่หัวฉีด แค่นี้แหละครับ ที่เรียกว่าซิน ซี บี อาร์ Map เอส สี่ นะครับ Sonic นี่จะทำง่าย ส่วนถังคันนี้ก็จะเอาปั๊มติ๊กนี่มาแปลงแปลงใส่ถังนี้เลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ แล้วก็ติดตั้งแค่นี้ในรถแล้ว ติดตั้งลิ้นเร่ง สาย สายในรถแล้วเอา นำชุดนี้ไปเสียบได้เลย นำชุดเนี้ย ชุดนี้ไปเสียบได้เลย ชุดนี้เป็นชุดสำเร็จรูปแล้ว แต่ตอนนี้ เหลือชุดใหญ่นะครับ ชุดเล็กหมด อันนี้จะมี เราต่อสายไฟเพียงแค่สองเส้น เส้นบวก อันนี้ เส้นลบ เส้นลบที่มีหางปลาเนี่ยก็ยึดลงตัวรถได้เลย อ่า ที่มีหางปลานะครับ เส้นนี้เส้นบวก ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็น กล่องแปลงที่มีพระเทพพันเนี่ยก็จะเขียนว่าปั๊มติ๊กนะครับ ก็ก็จะเขียนว่าพันเซอร์นะครับ ตัวเนี้ยเขียนว่าพันเซอร์ ต่อแค่สามเส้นนี้นะครับ ง่ายไหม นี่เข้าพันเซอร์ อันนี้ยึดลงตัวรถ ตัวนี้เข้าขั้วบวก แค่เนี้ย ในระบบในรถไม่ต้องไปถอดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถอดแต่คาบูออกใส่ลิ้น กับกับเดินสายน้ำมัน ครับ กับเดินสายน้ำมันก็จบแล้วครับ อ่าไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากครับ ไม่ยุ่งยาก บางคนดูยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับ
ไลฟ์สด